โอ้เนี่ย
เป็นยังไง มาดูครับว่าหยองกำลังทำอะไรครับ หยอง หยอง
สวัสดีครับ
เป็นยังนี่
เห็ดมาม่าเผ็ดมาไม่ได้กินโดนแล้ว
โอ้ยกินหนอนใส่กินชั่วโมงอยู่
ยังไม่ได้กินเลย
ไอ้เบิดเร็วข้างใน อีกจังหวะนี่ หนึ่งสองสาม
หลายอยู่
ไหลอยู่ <coughs> นึกนะครับ ทำไมมันกินได้ครับผมเงือดมาก ดูดิ เป็นมาม่าที่เผ็ดมากเลยอ่ะ เหมือนผมไม่กินไหมผมกินได้คำเดียวละโอ้ย วันไฟใหม่ปากเนาะ <laughs> กินแล้วก็เหี้ยเต็มปากมัน
รอน้ำเดือด
จุ่มมือน่ะ หมา <laughs> เอานอกดีกว่า <coughs> คักเสียมันแสง นี่คือแฟนคลับแม่นปะแฟนคลับส่งมาให้นะครับ ประมาณ4ถุง กินก็จะหมดแล้วนะครับ มีแต่คนเดียวกินนะครับ ผมไม่ได้กินน้ำ ผมกินน้ำบ่ได้ไอ้กินน้ำบ่ได้ไม่ มีคนกินน้ำได้ ชอบกินมาม่ามากครับ แล้วก็กินสไลด์ด้วย
บ้า
ระหว่างรอ น้ำเดือดนะครับ มาม่าเนี่ยมาม่าเป็นปุ๊กไหม มาม่าตัวที่ โอ้โหเว้ย เป็นมาม่าที่แบบมีไฟในตัวนะครับ ตัวนี้ ใส่น้ำเย็นปั๊บร้อนเลยครับ นี่คือกาแฟของผมเองนะครับ ขายกาแฟนะครับ สั่งได้แล้วครับ390 บาทนะครับผม
ก็จีหกจังน้อยแล้วครับ
ไว้เอาแต่พกแล้วเหรอ เรียบร้อยเดี๋ยวแล้ว <coughs> สองห่อแล้วติดเลย หลายแท้
กระใจมันมัก
ก็จะสิจังใดได้
งอกระป๋องคือมันไปกินครับ
ไปอย่างผู้ใดกิน
กลับไปกินมั้ง สองปองมันไงเนาะไปกินเลย
ว้าย
เอานุ่มขวดนึงขวดไปใส่
นี่ก็
นุ่ม
นี่คือนมนะครับกินนมทุกวันให้มันโตๆสูงๆนะครับ
อีกขวดนึงไปใส่
เนี่ย
อีกขวดนึงไปใส่
จากแล้วมันเบิดแล้ววะ
มันต้องเบิด
ไปกินไม่ตัวกินผู้เดียวไอ้ไปกินดิ เอามาแตงโมมากินเนี่ย
โอ้ยท่านเบิดอยู่
ใช่
หมูกระทะ มากระทะหมูกระทะนี่คือมะขามน้อยนะครับกินกับแจ่ว
ใช่
กินไหม ว่ามีอัน พริก เอาพริกขัวดิ
เอามาอย่างหวานพี่ขวา
ว่าสิกินอ่างจากหน่อยนะ
โอ้
มันมีพริกขัว
สรุปพริกเลยป่ะนี่เดี๋ยวอันนี้กับพริกแห้งก่อนนี่
บ่มันบ่แสบมันบ่เขา มันมีพริกขัว
เดี๋ยวเรานี่ไหม แซ่บหมดเลยวะแซ่บอยู่แต่มันเผ็ด ไอ้กินน้ำมาได้ พุงมันเผ็ดแต่ไปกินเอากินได้เนาะ มันใส่ขาดหมดแล้วติ ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลาลีวดา ว่าตัดผมเหรอคนยาวครับวะ น้องฮักไอ้บ่ ไอ้เราดีดู
ใส่ชีได้แล้วครับ
พอแล้วสนะ
มันแข็ง ว่าจะกินแข่งกับเราเราว่ากินน้ำผมไหมครับเรากินเผ็ดว่าได้
ไปกินได้เนาะเผ็ดเถอะ
เอาอยากเฮ็ดคอนเทนต์ไง
คอนเทนต์บ่ แล้วคลิปต่อไปเจอกันเลย แล้วคลิปต่อไปเรามากินมาม่าแข่งกันนะครับ <coughs> ว่าใครจะทนทานนะครับ ไอ้คำตาซื้อไอ้ภาษาทำนี่
บ่
กินมาเป็นตันเหรอมาม่าเลย นี่คือมะเขือนะครับเอาไว้กินนะครับ มาแต่บ้านนะครับ
มะเขือแห้แมวมะเขือแห้อ่อนอยากกินกัน
อันนี้คือหมักถั่วแห่นะครับ หมักถั่วแห่อันนี้หมักถั่วแห่
นี่เดี๋ยวพี่จะไปอยากตำ
ไอ้ของพี่อันนี้พี่ก็มาแต่บ้านครับบ้านคอก กระใจมันมัก กระจากสิจังไดเด้ น้องสิมองจังได้ หัวใจอายคิดบ่เศร้า สาธุแม่ มันสายเน้นเก่า โศกเข้าข้างสาวเฒ่า เอาละเอาละ ไม่การแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมา
ตักเส้นหน่อย
ยังเกาะ
ตักเส้นหน่อย
ยังเกาะ
ตักเส้นหน่อย
ยังแต่ยังเกาะ
ตักเส้นถ้วยตักเส้นจานนะดอก
ไอ้ใช้จงให้จานดิ มันก็ได้หน่อยเถอะ
เออ
มันก็หลายอยู่
อันนั้นเอาทิมแล้ววะอันน้ำโคกเผ็ดไหม
ทิมตัวไปกินได้เนาะ ว่ามันน้ำพริกเนาะ
เดี๋ยวมันก็ไหลเลยนะ
ใช่
เสร็จแล้วอ๋อมันคือมือแท้
อยู่ในแกง ห้องน้ำครับเป็นตะเพชรป่ะครับ น้ำเป็นตะเผ็ดมากนะครับ
เดี๋ยวมากินหอมมาครับ
กินหอมกินเงี้ยหมาล่าน่ะ กินอะไรกินหมาล่าเลย
น้ำลายแตก
มันกินหอมแห้ง เรากินบ่ได้ปะมีคำหนึ่งอย่างละกินได้อยู่แต่ว่าไม่อยากกินซื้อกินแข็งข้นไหม
ยังโมโม่
ต่อยก่อนเลยเหรอ10 คำ
แต่คำเดียวเจ้าคน หาน้ำมาสั่น
ปลา
โอ้
จานจะไม่น้อย
มันหงมันเฮีย
ดีลงดีๆดู นั่น เฮียบนเรา
มันสิมาแกะสาหร่ายใส่ สาหร่ายกับงา ไปข้างนอก ข้างนอกคุณ
อุ้ย ช่างปั่นก๋วยเตี๋ยวสิ
โอ้โอ้ ตั้งสำราบเธอบาท
เนี่ยอุ้ย เอาพี่
เปิดประตูออก
โอ้ย นี่นั่งกินนี่เลยนี่ นี่นั่งกินนี่เลย กินโชว์ดูเป็นไง
ผมก็เป็นสีผสมบ่เผ็ดอันใดบ่
บ้า อันนี้คือต่อให้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ กูน้ำลายแตกมัน
ซิมบ่
บ่
ว่าซิม
บ้า
บ่เจ้าต้องซิม
โอ้ อย่างเลยนี่ เออห่อนได้ปะนี่ ไอ้เคยกินแล้ว ไอ้เกิดก้อนตัวเนาะ
เอาจากสองคำ อย่าคำหน่อยเอาคำยังไง
ไอ้กินก้อนโต แฟนเพลงไอ้ส่งมาให้หลายแท้ เจ้าไอ้กินเหรียญได้ส่วนมาก นี่คือผมเคยกินมาก่อนนะครับ แต่มันยังไม่ดูนะครับว่าผมแบบ อาบน้ำร้อนมาก่อนมัน
เอาก็เปล่าตัดไว้เถอะ อีกคำหนึ่ง คำยังไง ปากเริ่มแดงแล้ว
ไอ้กินมาก่อนโต แสบข้อปะ จ่อย
หายัง
น้ำมาเลย น้ำ
เอามาไปเอา ไปแล้วครับ น้ำอ้อยนั่นเอามาให้ข่อยน้ำ อุ้ยอะไรเนี่ย
มา
อุ้ยน้ำอ้อยเป็นวุ้น
ตอกไหมตอกตอก ตอก มันก็บ่เผ็ดดอก เคยกินแล้วบ่เผ็ด กินได้ปะ เผ็ดอยู่แต่ว่าแซ่บไหมเผ็ดแซ่บ เป็นไงแซ่บบ่
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาเจอกันเลยนั่งกินคนละจานเลยเอาย่อ กล้าอยู่ว่า
บ๊ายบายครับกล้าครับ
นั่งกินคนละจานเลย
กล้าครับมาเลย เอาบอคนละสองห่อ
บอกเขาลองมาพ่อ
บอสองห่อ
เอากินน้ำเลยเข้าไปก็เป็นใช่ป่ะนี่
สองห่อ
ไว้แล้วไว้แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากคิดถึงแฟนคลับหน่อย
คิดถึงครับคิดถึงทุกคน
อุ้ยใครต้องไว้แล้ว
อ๋ออันนี้
เงี้ยจื้อ
มัน ติดคอ
เงี้ยจื้อวะดิ เงี้ยจื้อ เงี้ยจื้อ ปากแดงแล้วตรงเนี้ย มันท่าลิปสติก